สวัสดีครับเสี่ยนัน
สวัสดีชาวโลก
สวัสดีครับ YouTube
<laughs> โอ้ชาวยูทูบ
วันนี้ของเราวิ่งกี่คันนี่ สองคัน
เนาะสองคัน
สวัสดีไปยังทีมงานด้วยครับแต่ทีมงานเอ่ยเนาะ
ทีมงานทุกๆทีมงานนะครับ
<laughs> สวัสดีทุกทีมงานครับที่รับดูรับชมครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับเสี่ยนัน ได้ข่าวว่าเสี่ยนันจะมีข่าวดีใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> เร็วๆนี้
จะไปสู่ขอสาวสวยใช่ไหม
สาวสวยแห่งญี่ปุ่น
ต้องรอติดตามชมครับ PTO นี่ ดัมสองครั้งครับ โอ้ รถมอเตอร์ไซค์ไม่รู้จักย่านเลย เรียบร้อยหมดแล้ว
แล้ว
กลับไปบ่อครับเดี๋ยวไปดูบ่อกันที่บ่อกันต่อเลยครับ นี่ครับที่เทเมื่อกี้ครับ เทข้างทางเลยครับ นี่เราก็มาถึงปากบ่อกันแล้วครับ เรามาเจอ ทีมงานไหนนะเนี่ย
คุณปู่
เจอคุณปู่ครับโอ้ย
ทางออกเล็บเลย
โอ้หนืดนะหนืดได้นี่
เตือลกระโปง เนี่ยมันแตรเตือนกระโปงเลย
บ่ กินมันโมเธอเพลาละ
โอ้เดโมโซพี่โอเค นี่อะไร
นี่ คุณปู่มายืนรอแล้วครับ เราดำสองคันครับ ใส่กี่ตักนี่
ในแปดตักนี่ได้ไง
บ่ อ๋อ นี่ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันเลยครับ นี่มาเจอคุณปู่ครับ คุณปู่ตักดิน ย้อนแสงครับ บุงกีใช้งานมานานแล้วมั้งนี่ ย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับอากาศค่อนข้างร้อน ควันดำครับ โคมัสุ PC 120ไม่ทราบว่าขีดไหนเนาะขีด6ไหมครับ ก็ถือว่ายังเร็วอยู่นะครับ โอกับฮิโน่หน้ายักษ์ JO 7E เสี่ยนันครับ โอเคครับผมลาไปด้วยคันนี้เลยนะครับผม ขอบคุณครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe หนุ่มศูนย์ไตหัวใจดั้มซิ่งด้วยนะครับผมขอบคุณครับ